Lauren เอตาเม่ไม่ได้เป็นแค่อดีตนักฟุตบอล แต่ชีวิตและเส้นทางอาชีพของเขานั้น เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าฟังมากครับ นี่คือเรื่องราวโดยละเอียดที่น่าสนใจของ Lauren อดีตแบ็คขวาตำนานชุดแชมป์ไร้พ่าย Invincible ของ arsenal หนึ่ง จุดเริ่มต้นชีวิตที่พลิกผัน จากศูนย์กลางการเมืองสู่สเปน เรื่องราวของ Lauren เริ่มต้นอย่างไม่ธรรมดา เกิดที่แคเมรูน แต่มีรากเหง้าจากอิเควทอเรียลกินี Lauren เกิดที่เมืองกริบี ประเทศแคเมรูน แต่พ่อแม่ของเขาเป็นชาวอิเควทอเรียลกินี ที่ต้องหลบหนีการประหัตประหารทางการเมืองในช่วงการปกครองแบบเผด็จการของฟรานซิสโก มาเซียส งเวมา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พ่อของเขาไม่เคยเล่าถึงมากนัก เติบโตในสเปน ในช่วงอายุสามขวบ ครอบครัวของเขาย้ายไปอยู่ที่เซบียา ประเทศสเปน ที่นี่คือสถานที่ที่เขาเติบโตมา มีความทรงจำแรก และเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอล เขาจึงมีสัญชาติสเปนด้วย และในช่วงแรกของการค้าแข้ง เขาเคยเล่นให้กับสโมสรในสเปนหลายแห่ง เช่นเซบียา เลบันเต้ และมายอร์กา สอง การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ ปฏิเสธสโมสรยักษ์ใหญ่เพื่อ arsenal ในช่วงที่ Lauren ฟอร์มโดดเด่นกับมายอร์กา เขาดึงดูดความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ตัวเลือกที่น่าทึ่ง ในช่วงปี สองพัน มีรายงานว่าเขาได้รับข้อเสนอที่จริงจังจากสโมสรใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและโรม่า เลือกความท้าทายกับอาร์แซนเวนเกอร์ แต่เขากลับเลือกย้ายไปร่วมทีม arsenal โดยมีค่าตัวประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ในเวลานั้น เหตุผลสำคัญคือ วิสัยทัศน์และโปรเจกต์ที่อาร์แซนเวนเกอร์นำเสนอ ซึ่งน่าดึงดูดใจมากกว่าความเย้ายวนของสโมสรอื่น สาม การเปลี่ยนตำแหน่งที่สร้างตำนาน จากกองกลางสู่แบ็คขวา ตอนที่มา arsenal Lauren เป็นที่รู้จักในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือปีก ความเชื่อมั่นของอาร์แซนเวนเกอร์ อาร์แซนเวนเกอร์ตัดสินใจเปลี่ยนเขาไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างถาวร เพื่อมาแทนที่ตำนานอย่างลีดิกสัน การปรับตัวที่ชาญฉลาด แม้จะเล่นในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ Lauren ก็แสดงความเป็นมืออาชีพและความเข้าใจในเกมอย่างยอดเยี่ยม จนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ และกลายเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ในแนวรับของ arsenal ได้รับฉายาว่า Mister Reliable หรือผู้ชายที่ไว้ใจได้ สี่ สมาชิกชุดแชมป์ไร้พ่าย The Invincible ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพสโมสรของเขาคือการเป็นหนึ่งในขุนพลชุดประวัติศาสตร์ของ arsenal หัวใจของทีม Invincible เขาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีม arsenal ชุดที่ไม่แพ้ใครเลยตลอดทั้งฤดูกาล สองพันสี่-สองพันห้า ของพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่มีใครทำซ้ำได้จนถึงปัจจุบัน นักรบผู้แข็งแกร่ง The Warrior เขาขึ้นชื่อเรื่องความมุ่งมั่น ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ และมีจิตวิญญาณของนักสู้ ทำให้ได้รับยกย่องว่าเป็นสหายร่วมรบคนแรกที่คุณจะเลือกให้ยืนอยู่เคียงข้างคุณในสมรภูมิ ห้า ความสำเร็จในนามทีมชาติ ในระดับทีมชาติ Lauren ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับแคเมรูน แชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมหมอผี ที่คว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นได้ถึง สอง สมัย ซึ่งเป็นช่วงปี สองพัน และ สองพันสอง เหรียญทองโอลิมปิก เขาได้รับเหรียญทองการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ซิดนีย์ปี สองพัน ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติสำคัญของยุคสมัยของ Lauren อีกด้วย ปัจจุบัน Lauren ยังคงทำงานในวงการฟุตบอล โดยทำหน้าที่เป็นทูตของสโมสร arsenal ประจำทวีปแอฟริกา และเป็นนักวิเคราะห์เกมฟุตบอล เขาใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความสำเร็จในทั้งงานสโมสรและทีมชาติ จนได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลแอฟริกา